ผมก็น่าจะ มั่นใจนะว่าจะจบแล้วในธันวานี้ก็น่าจะรับปริญญาครับ
เห็นว่าใส่ชุดคุยมีลงมีรอยด้วยนะ
ใช่แล้วก็หลังจากสอบเสร็จก็เดินไปหาอาจารย์เลยแล้วอาจารย์ก็ ให้ถ่ายรูปเลยให้ถ่ายรูปใส่ชุดคุยเลย
อันนี้หมากเรียนกี่ปีแล้วคะ
เต็มสเกลครับเจ็ดปี เจ็ดปีเจ็ดปีใช่เพราะว่ามันก็ย้ายสาขาด้วยแล้วเราก็ต้องเริ่มใหม่หลายรอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เกรดออกมาพอใจไหมครับหมาก
วินาทีนั้น
พอใจพอใจครับ
หมากวินาทีนั้นเป็นไงบ้าง
โอ้โห ผมโทรบอกแม่ก่อนเลยออกจากห้องสอบผมโทรบอกแม่บอกว่าเนี่ยมั่นใจว่าผ่านแน่ๆแล้วก็จบแน่ๆปีนี้ก็รีบโทรเลยบอกว่าจบแล้วนะอะไรเงี้ยอืมใช่
อันนี้จะพักหรือว่าเรียนต่อเลยครับหมาก
ก็คาดว่าน่าจะลงต่อครับเออน่าจะน่าจะลงโทต่อแต่ก็ยังดูอยู่ว่าเอ่อคณะอะไรดี
เล็งๆไว้อะไรบ้างคะ
อ่านิเทศ ก็จะได้เอาไปใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วจะมีเวลาเรียนอะไรอย่างนี้เหรอ
มีเวลาไหมก็ที่ผ่านมาก็พยายาม พยายามเรียนให้เรียนให้จบก็น่าจะทำได้อะมันผมว่ามันไม่มันไม่ใช่เรื่องยากครับ
หมากนี่มอลำ
มอรังสิตฮะ
เรียกว่าที่ผ่านมาเจ็ดปีนี่คือลำบากลำบนเต็มที่
เจ็ดปีล้มลุกคลุกคลานเกเรบ้าง drop บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายก็ฮึบเอาให้ได้ครับผม
อะไรที่ทำให้เราเกิด
ก็ดีใจ
โทรไปบอกแม่ครั้งแรกคำแรกที่แม่ได้ยินแม่ว่าไงบ้างหมาก
มาได้
จริงเหรอลูกอะไรเงี้ยแม่ก็ตกใจเหมือนกัน
แม่ร้องไห้ไหมคะแม่ร้องไห้ไหม
เราเนี่ยจะร้องไห้ใช่ครับก็มันเป็นความใฝ่ฝันของผู้ปกครองด้วยของเราด้วยนะมันก็ทำให้เขามีความสุขก็ดีใจ
เออแม่ตัดชุดรอยังคะ
อะไร
ครับ
ตัดชุดรอยังคะ
แม่ตัดชุดรอ
ยังยังอีกตั้งนานธันวาเนี่ยครับ
โทรบอกแม่แล้วโทรบอกคิมต่อเลยไหมคะ
เอ่ออันนั้นคนท้ายสุดครับแต่ก็บอก
อ่าแต่คิมเขาก็ทำรูปให้
แต่เห็นว่าเขาเนี่ยโพสต์อวยพรแต่งเขา
เอ
เออ
ฟุ้งฟิงชอบ
่อครับผมน่ารักน่ารักดีฮะ
เขาถามว่าชอบหรือเปล่า
ชอบอ๋อเขาถามไหมก็ ก็ปลื้มอ่ะปลื้มมีคนเขียนอะไรแบบนั้นให้มันมันมันเป็นอีกกำลังใจหนึ่งครับผมก็ชื่นใจ
กำลังใจสำคัญหรือเปล่า ล่าสุดไปเที่ยวทะเลมาแล้วก็แต่งตัวคนละธีมกัน
ฮะ อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวเลย <laughs> ไปกินข้าวเฉยๆ <laughs> ไปกินข้าวเฉยๆแหละแล้วก็ลงรูปเพราะว่ามัน แต่งตัวมันแปลกแปลกดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
ไม่ใส่เป็น
ไปกันกี่คน
ไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้นัดกันไงเออคนละทีม
เออไปไปไปเยอะไหมคะทริปนี้
ฮะ
ไปหลายคนไหมคะ
ไปสองคนไปกินข้าวกินข้าวกันเฉยๆครับ
ไม่มีโอกาสพิเศษอะไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร พอดีว่าง ฮะ
ย้อนถามถึงเรื่องเรียนนิดนึงว่าอะไรที่ทำให้เราคือถึงแบบว่าสู้มาได้
อะไรที่ทำให้เราฮึบ มันเหมือนเป็น หนึ่งอย่างที่ทุกคนต้องทำให้ได้ครับผมก็ด้วยวุฒิภาวะด้วยอายุมันต้องมันต้องมันมันเป็นสิ่งที่คนต้องทำอ่ะผมว่าก็จบมาก็ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับแต่ขอให้มันจบเพราะว่าการจบเรียนหนังสือจบเนี่ยมันเราจะได้วินัยกับตัวเองจะได้เอ่อ ดำรงชีวิตต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โดนคนสบประมาทเยอะไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับผมก็ ก็ภูมิใจมากๆนะที่จบด้วยตัวเองครับผมเออ
คิมมีของขวัญอะไรให้หรือยังคะ
อย่างนี้แล้วคิมมีช่วยเหลือเรื่องเรียนเราไหมครับมีได้ช่วยแบบแนะนำเรื่องเรียนเราไหม
เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีครับก็พยก็อย่างที่บอกก็คือพยายามไปเรียนด้วยตัวเองสอบด้วยตัวเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
หลายคนมองว่าเราพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คิมมั่นใจเออทำเพื่อเขา
โอ้ยขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผมก็ถือว่าเป็นอีกความเอ่อความสำเร็จหนึ่งของผมแล้วกันครั้งนี้ฮะ
อยาก
คิมซื้อของขวัญอะไรให้ยังคะ
เอ่อเอ่อยัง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 
อยากได้
เออมีอยากได้อะไรหรือเปล่า
คิดก่อนเดี๋ยว
อยากได้อะไรมันบอกกันตรงนี้เลยไหมคะว่าอยากได้อะไรพิเศษไหมคะหมาก
หรือ
ไม่อยากได้อะไรครับไม่อยากได้อะไรเอ่อไม่ไม่อยากได้อะไรแค่นี้ก็พอแล้ว
ของไม่อยากได้อยากได้แบบว่าหมายถึงว่าแบบเป็นความรู้สึก <laughs> ไปไม่ถึงเนี่ย
<laughs> ก็ ก็เขาก็ได้ทำให้แล้วก็เขาเขียนเขียนข้อความให้แล้วซึ่งนั่นมันก็ทำให้ผมมีความสุขมากแล้ว
เออแค่มีคิมข้างๆก็พอแล้วเนาะ
ช่วงนี้ดูหมาก
เออ
ช่วงนี้ดูหมากเป็นคนฟรุ้งฟริ้ง
ใช่โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็ก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขครับ
เออ
คิมเข้ามาทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหม
ที่แบบ
เป็นส่วนหนึ่ง อ่าเป็นส่วนหนึ่ง
มันฟุ้งฟิ้งขึ้นใช่ไหมคะ
<laughs> มันมีความสุขขึ้นครับหลังจากที่เราได้ เรียนจบไปแล้วเราได้ ผ่านตรงนั้นไปแล้วไง
มีเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดียังไงบ้าง
ก็ดีเราจะได้ทุ่มเทเวลาให้กับงานมากขึ้นครับผมหลังจากที่หลังจากที่ตะกุกตะกักนะต้องไปเรียนบ้างต้องแบ่งคิวนู่นคิวนี่ตอนนี้ก็คือทำงานเต็มที่
เรียกว่าเป็นกำลังใจสำคัญ
ครับ
ของเรา
ครับ
โอเคไหมคะ
โอเคครับ ครับ
มากครับ